ดีค่ะ วันนี้ก็มาดูพริกนะคะ ก็เริ่มจะแดง สามต้นนี้ก็เยอะมากเลยนะคะเนี่ย ปีหน้าก็จะทำพริก กะเหรี่ยงนะคะ ก็เริ่มจะ แดงๆนะคะ ยังเขียวอยู่เยอะ ยังเยอะอยู่ เด็ด วันนี้เด็ดออกดีนะคะ มาดูต้นนี้นะคะ ก็แดงมากเลย พริกที่ฟินแลนด์แพงมากนะคะ เมืองหนาว ขายแพง นี่กว่าจะผ่านมรสุมมา ต้องดูแล สารพัดนะคะ เจอพายุหิมะ เจอสารพัด อันนี้ก็ไม่ค่อยแดงนะคะ เพราะดิฉันแดงๆ ฉันก็จะเก็บไปเรื่อยๆ เพราะชอบกินพริกขี้หนูนะคะ ก็เริ่มจะแดงหน่อยนึง แต่ว่าเด็ดไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ เด็ดจ้าวันนี้ ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ